สวัสดีค่ะร้านเจ้าโหดการเกษตรค่ะ วันนี้นะคะ ฝาลานสตาร์ทรุ่นใหม่นะคะสำหรับเครื่องยนต์เบนซินมาแล้วนะคะ นี่เปิดให้ดู หนึ่งชุดนะคะ ก็จะมีชุดสตาร์ทอ่าสวมชุดสตาร์ทไวนะคะ แบบมือหมุน หนึ่งมีฝาลานนี่นะคะ ด้านหน้าด้านหลัง อ่า ด้านหน้าด้านหลัง ไม่มีสายคันเร่งแบบเครื่องฝาเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ มีแค่ฝาลานแบบมือหมุนชุดน็อตนะคะสี่ชิ้น สี่ชิ้นนะคะ นี่หนึ่งลังนะคะ เปิดให้ดูใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่ชุดน็อตค่ะ นี่
ใส่ได้ทุกรุ่นครับ
สี่ชุด
มีบูทรองนะครับ
ใส่ได้ทุกรุ่นตั้งแต่เบนซิน ห้าจุดห้า หกจุดห้า เจ็ด เจ็ดจุดห้า แปด แปดจุดห้า เก้า แล้วก็เท่าไหร่วะ สิบสาม สิบแรง สิบสามแรง สิบหกแรง สิบห้าแรงนะคะ
ห้าแรงครับ
ใส่ด้วยกันได้หมด เดี๋ยวเราลอง test ทดสอบใส่เครื่องยนต์ให้ดูไปค่ะ และชุดเล็กนะคะเบนซินเบนซินชุดเล็กฝาลานชุดเล็กนะคะ มาหน้าตาแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้แกะกล่องให้ดูชัดๆนะคะ มาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะว่ามีแถมไม่แถมนี่จะเปิดให้ดูนะคะ เปิดถุงออกมา มีฝาลานสตาร์ทหนึ่งหนึ่งตัวหนึ่งฝาลานแบบนี้นะคะ นี่หนึ่งชิ้น ฝาลานสตาร์ทมือหมุนสำหรับเครื่องยนต์เบนซิน และตัวนี้ตัวหมุนตัวนี้นะคะ อ่าก็แถมมาให้ แล้วก็มือหมุนนะคะ นี่ หนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้น ไม่มีอะไร แล้วก็เป็นชุดน็อตแค่นี้นะคะ ให้มาสี่ชิ้นแค่นี้ นี่ ฝาลานสตาร์ท แบบมือหมุนควงสำหรับเครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะห้าแรงหกแรงเจ็ดแรงเจ็ดแรงครึ่งหกแรงครึ่งแปดแรงสุดแค่แปดแรงนะคะ จะใช้เป็นเบอร์เล็กอย่างนี้นะคะ ตัวใหญ่ ตั้งแต่เก้าแรงขึ้นไปนะคะ จะเป็นชุดฝาลานสตาร์ทตัวใหญ่แบบนี้นะคะนี่ นี่นะคะ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันจะมีบูชรองให้ด้วย เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะคะไปไปดูกัน อ่ะเดี๋ยวเราทดสอบเปลี่ยนฝาลานเครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะนะคะ ให้ดูนะคะ ฝาเล็กนะคะ ของช่างฝั่งทางนี้ จะเป็นเครื่องยนต์เล็กสำหรับรุ่น หกแรงห้าแรงหกแรงเจ็ดแรงแปดแรงนะคะ แต่ตั้งแต่เก้าแรงขึ้นไปเครื่องยนต์เบนซินใหญ่จะใช้ฝาแดงใหญ่อย่างนั้นนะคะ และก็จะมีบูชรอง เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะอ่ะถอดฝาลานทั้งสองรุ่นเลย ฝาลานของเบนซินมีสองรุ่นนะคะ รุ่นเล็ก ฝาเล็กรุ่นใหญ่ฝาใหญ่นะคะ อ่ะไม่เหมือนเครื่องดีเซลนะ ฝาลานสตาร์ทรุ่นมือหมุนสำหรับเครื่องยนต์เบนซินนะคะ มาแล้วใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลย เก็บปลายทางได้โอนเงินเข้าทางบริษัท ได้เลยค่ะ บัญชีบริษัทนะคะ นี่ฝาลานพอถอดออกมาปุ๊บนะคะ ของเครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะตัวเล็ก อันนี้ของ Honda จี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์นะคะ ถอดออกแล้วก็เอาฝาเล็กใส่แทนได้เลย ส่วนตัวใหญ่นะคะ เบ้าเขาจะลึกกว่า นี่นะคะ ฝาลานหันด้านหน้า สิบสาม แรง พอถอดออกปุ๊บก็เอาฝาเบนซิน ฝาสตาร์ทมือหมุนเบนซินนะคะ อ่า เข้าไปใส่ได้เลย แต่ตัวใหญ่ต้องมีบูชรองอีก อ่า นี่ บูชรองให้นะคะ มีอยู่ในชุด โอเค ใส่ได้เลย แค่ถอดฝาลานออกแล้วก็เอาลานใหม่ใส่ขันน็อต ก็หมุนสตาร์ทได้เลยนะคะ นี่เบนซินตัวเล็ก ฝามันก็จะเป็นเกลียว พ่วงอยู่ด้านหน้านะคะ แบบนี้ใส่น็อตแค่สามตัว ชัวร์สตาร์ทได้แน่นอน ส่วนตัวนี้ตัวใหญ่ค่ะเบนซินตั้งแต่เก้าแรงสิบแรงสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าถ้าเป็นเบนซินใส่ด้วยกันได้ค่ะ ฝาจะเป็นฝาใหญ่นะคะคล้ายๆกับดีเซลแต่ ตัวนี้สำหรับเครื่องยนต์เบนซินเท่านั้น อ่า เครื่องยนต์ใหญ่ตั้งแต่เก้าแรงนะคะต้องใส่บูชเนี่ยนะคะบูชเขาจะแถมมาให้ใส่ตรงนี้นะคะใส่ก่อนที่จะใส่น็อต สามจุดสาม ตัวนะคะใส่เข้าไปแล้ว นี่นะคะเดี๋ยวเราลองไปสตาร์ท กันดู ว่าจะง่ายไหมเครื่องยนต์เบนซินเล็กถ้าใครสตาร์ทได้ง่ายก็ไม่ควรซื้อนะคะถ้าใครเครื่องเก่าสตาร์ทยาก อยากเปลี่ยนเป็นฝาลาน อ่า save ไหล่ไม่ให้ไหล่หลุดนะคะลูกค้ามาเล่าให้ฟังว่าดึงจนไหล่หลุดไปหาหมอหมดประมาณ สี่พัน นะคะอ่าของเบนซินก็ตัวละ พันห้า ห้าสิบ ตัวใหญ่ สองพันสามร้อย นะคะไปเดี๋ยวไปดูวิธีการสตาร์ทกัน อ่ะทีนี้เรามาลองสตาร์ทดูนะอาทง เบนซินตัวเล็กนะคะ ฝาลานสตาร์ทมือหมุน สอง สาม สามรอบเองเหรอสามรอบอ่ะ แล้วก็เปิดโช้ค อ่ะ โอเคค่ะ เบนซินตัวใหญ่นะคะประมาณสักสี่ถึงห้ารอบ หมุนควงแค่สี่ถึงห้ารอบนะคะ ถึงจะช้าแต่ไม่ล้าแขนนะคะ